สวัสดีค่ะเพื่อนทุกท่าน ช่อง Future You 111 มาเล่าเรื่องราวความรักของคนสองคน เรื่อง รักครั้งนี้ปลอดภัยที่จะรัก ถ้าพลังงานในคลิปตรงกับพลังงานของคุณ เรื่องนี้ก็อาจเป็นเรื่องราวของคุณ หรือจะเป็นเรื่องราวของคู่รักคู่ใดก็ได้ เรื่องนี้อาจเป็นเรื่องในอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน ในอนาคตเรื่องราวนี้อาจเกิดขึ้นได้ภายใน 6 เดือนนะคะ มาเริ่มกันที่ฝั่งพลังงานมัสคูลิน พลังงานหยาง พลังงานที่แข็งแกร่ง พลังงานการกระทำตรรกะเหตุผล สิ่งที่จับต้องได้ ฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้ก็จะเป็นเพศใดก็ได้ จะเป็น LGBTQ+ เป็นได้ทุกเพศ ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานมัสคูลินนี้ว่า ชายหนุ่มนะคะ ชายหนุ่มเป็นคนมีความพยายามมานะอดทน เขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูง เขาเป็นคนหนักแน่นมั่นคง ช้าแต่ชัวร์ เขาจะค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆพิจารณาในสิ่งที่เกิดขึ้นมา เขาจะค่อยๆวางรากฐานเพื่ออนาคตที่มั่นคง เขาจะมีการวางแผน การประเมิน วิเคราะห์ ไม่ว่าเขาจะคิดทำสิ่งใด เขาจะประสบความสำเร็จ และได้รับชัยชนะในทุกสิ่งทุกการกระทำ รวมทั้งความผิดหวังในความรัก ความทุกข์ ความเศร้า เขาก็จะสามารถกลับมาคืนดีกับคนที่เขาแต่งงานด้วย กับคนที่เป็นคนรักของเขา ทุกสิ่งในชีวิตเขาจะมีแต่ความสำเร็จ และได้รับชัยชนะ ปัญหาข้อขัดแย้งกับคนรัก ก็จะถูกแก้ไขคลี่คลาย เขาจะได้มีรักแท้กับคู่แท้ของเขา จะได้มีการมั่นหมาย และได้แต่งงานกัน คนที่มีครอบครัวแล้ว เขาก็อาจจะมีข่าวดีได้มีทารกน้อยก็ได้ เขาจะได้มีความรักกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ทวินเฟลม การงานกิจการธุรกิจก็ได้รับผลกำไรประสบความสำเร็จ ถ้าเขามีคู่แข่ง เขาก็จะชนะคู่แข่ง เขาพบแต่เรื่องราวที่เป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิต ความเศร้า ความทุกข์ เรื่องไม่ดีต่างๆที่เข้ามาก็อยู่ไม่นาน เข้ามาก็เพื่อทักทายและให้เขาได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ มาที่ฝั่งพลังงานอีกฝั่งนะคะ พลังงานเฟมินิน พลังงานหยิน พลังงานที่อ่อนโยนและนุ่มนวล พลังงานอารมณ์ความรู้สึก สัญชาตญาณที่อยู่เบื้องลึก ฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ ก็จะเป็นเพศใดก็ได้ จะเป็น LGBTQ+ เป็นได้ทุกเพศ ก็ขอเรียกฝั่งพลังงานเฟมินินนี้ว่า คุณนะคะ คุณจะได้รับโอกาสทางการเงิน คุณเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเอง คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเอง มี passion ในการทำสิ่งต่างๆ ผู้คนจะหลงรักคุณที่เห็นคุณมี passion คุณมีความฝัน ความหวัง และคุณจะมุ่งหน้าทำตามความฝันของคุณอย่างไม่ลดละ คุณมีความสุขในชีวิต มีโอกาสดีๆในชีวิต คุณจะสามารถนำโอกาสนี้ไปสร้างสรรค์ให้เป็นจริงในชีวิตคุณได้ ในเวลานี้คุณอาจกำลังเริ่มต้นอยู่ในช่วงเวลาของการทำงานใหม่ๆ คุณกำลังมีความคิดไอเดียใหม่ๆ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เป็นคนกระตือรือร้น มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สามารถใช้กฎแรงดึงดูดได้ดี คุณเป็นคนร่าเริงสนุกสนาน friendly มีเพื่อนมาก เป็นคนสวยมีเสน่ห์ต่อคนที่พบเห็น มีความมั่นใจในตัวเอง ชอบตามใจตัวเอง มีเป้าหมายในชีวิต คุณจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ ทำงานด้วย passion หาเงินเก่ง ใช้เงินเก่ง เป็นคนที่โดดเด่น มีความร้อนแรง เซ็กซี่ กล้าแสดงออก ชอบช่วยเหลือผู้คน เป็นคนรักธรรมชาติ มนุษยสัมพันธ์ดี มีความสามารถในการทำงานสูง ประสบความสำเร็จในงานที่ทำ รักธรรมชาติ และมีความเป็นธรรมชาติมาก เป็นคนสวยรวยเก่ง มีเสน่ห์มากล้นเหลือ เป็นคนที่ perfect ที่สุด กล้าหาญ กล้าลงมือทำ ไม่กลัวความผิดพลาดล้มเหลว ไม่เหมือนใคร คุณชอบแต่งตัวรักสวยรักงาม ชอบเปลี่ยนลุค เปลี่ยนทรงผมอยู่เสมอ เป็นคนมีชีวิตชีวาใจกว้าง เป็นผู้หญิงที่หาได้ยาก คุณเป็นคนน่ารักสดใสจริงใจ คุณต้องการความรักที่ยั่งยืนมั่นคง คุณไม่ต้องการความรักความสัมพันธ์ที่หวือหวา ไม่จริงจัง ไม่ชัดเจน คุณมีเนื้อคู่ soulmate twin flame ที่คุณจะได้พบในชาตินี้ ไม่ว่าคุณจะมีความขัดแย้งกับคนรักในเรื่องใด ทุกอย่างจะคลี่คลายและยุติลงได้ด้วยดี คุณเป็นคนโรแมนติก ใจดี เบิกบานร่าเริงน่ารัก คุณจะดึงดูดคู่รักที่เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ คู่ twin flame เข้ามาหาคุณ ซึ่งมีแนวโน้มว่า คุณจะได้พบกับคู่ twin flame คนนี้ในเวลาอันใกล้นี้ในช่วงเวลาที่รวดเร็วมาก ชีวิตและความรักของคุณจะก้าวหน้าไปในทางที่ดีอย่างรวดเร็ว ทั้งการทำงานการลงทุน กิจการธุรกิจของคุณ ความรักความสัมพันธ์ของคุณ การเรียนการสอบ คุณจะผ่านทุกสิ่งไปด้วยดีและราบรื่นในที่สุด และไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์เรื่องราวใดๆ ทุกสิ่งจะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับคุณ เมื่อคุณและชายหนุ่มได้มาพบกันรู้จักกันด้วยโชคชะตาจักรวาลนำพา คุณได้มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องราวบางอย่างแบบกระทันหันในชีวิตคุณ การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้น เพื่อให้เกิดเรื่องราวที่ถูกต้อง อาจเป็นการเปลี่ยนอาชีพการงาน การลงทุนในกิจการใหม่ๆ การย้ายโรงเรียน การย้ายบ้านกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในครั้งนี้ จะทำให้คุณเรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ที่คุณได้รับ คุณเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น คุณเติบโตและมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น มีการตัดสินใจที่แม่นยำถูกต้อง มีขอบเขตในชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้น คุณและชายหนุ่มมีกิจกรรมบางสิ่งร่วมกัน คุณทั้งสองอาจเรียนโรงเรียนเดียวกัน เรียนมหาลัยเดียวกัน ทำงานที่เดียวกัน คุณและเขาอาจโรงเรียนคอร์สเรียนพิเศษด้วยกัน คอร์สทำสมาธิ คอร์สเรียนดำน้ำ คอร์สการฝึกอาชีพ คอร์สเรียนวาดภาพ คุณเป็นเหมือนดวงตะวันในชีวิตของเขา สดใสเบิกบาน ร่าเริง ความมีชีวิตชีวาความสนุกสนาน เมื่อเขามองคุณ เขามองเห็นแต่เรื่องราวดีๆในชีวิต ในอนาคต เขามองเห็นความสุขและอนาคตที่คุณและเขาจะได้ใช้ชีวิตครองคู่อยู่ด้วยกัน เขาต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในแผนการและเป้าหมายในชีวิตของคุณ เขามองเห็นผู้หญิงสวย สนุกสนาน ขี้เล่น เป็นกันเอง คนน่ารักใจดี เป็นภรรยา เป็นแม่บ้านที่แสนอ่อนโยน อ่อนหวานและน่ารัก เป็นแม่ที่แสนใจดีของลูกน้อยที่น่ารักของคุณและเขา เขาจะเพียรพยายามจนกว่าคุณและเขาจะได้เดินทางไปในอนาคตข้างหน้าพร้อมกันกับเขา และที่สำคัญ เขามีความรู้สึกมั่นใจอย่างมากว่า คุณคือคนที่ถูกส่งมาเพื่อให้เป็นคู่ของเขา เป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ของเขา และเป็นคนสวยและมีเสน่ห์มากที่สุดสำหรับเขา ถ้าไม่ใช่คุณแล้ว ก็ไม่ใช่ใครทั้งนั้น คุณรักและหลงใหลเสน่หาเขาอย่างมาก คุณนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คุณไม่สามารถเอาเขาออกจากความคิดของคุณได้เลย คุณรู้สึกผูกพันและคุ้นเคยกับเขาอย่างมาก จิตวิญญาณของคุณและเขาผูกพันกันอย่างลึกซึ้งเข้มข้น ที่จริงแล้ว คุณรู้สึกดีๆกับเขาอย่างมากมายตั้งแต่แรกพบ ก่อนที่เขาจะเข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณ คุณรู้สึกว่าเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเชื่อมโยงและพัฒนาการพวกคุณทั้งสองไว้ด้วยกัน คุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าและสร้างอนาคตร่วมกับเขา และไม่ว่าจะมีอุปสรรคสิ่งกีดขวางหรือไม่ คุณสองคนจะร่วมกันฝ่าฟันทุกอุปสรรคและสิ่งกีดขวางไปด้วยกัน พวกคุณทั้งคู่ตั้งเป้าหมายวาดฝันสร้างอนาคตร่วมกัน ความรักและความเสน่หาที่มีต่อกันอย่างมากมาย นำพาพวกคุณเดินไปข้างหน้า เติบโตไปด้วยกัน คุณและเขาต่างก็เป็นแรงบันดาลใจให้แก่กันและกัน ความใกล้ชิดสนิทสนมกันที่มีมากขึ้น ทำให้ต่างฝ่ายต่างมองเห็นบางสิ่งบางเรื่องในตัวของอีกฝ่าย ที่ทำให้ไม่พึงพอใจในกันและกัน เช่น คุณอาจไม่ชอบคนพูดมาก แต่เขาเป็นคนพูดมาก คุณและเขาต่างจะสะท้อนสิ่งที่ฝังลึกอยู่ภายในจิตใจของซึ่งกันและกัน สิ่งที่เป็นปมปัญหา ความขัดแย้ง เบื้องลึกในใจของอีกฝ่าย คุณอาจมีปัญหาที่ผ่านมา คุณอาจเคยมีประสบการณ์เรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนที่พูดเก่ง คนที่พูดมาก และเขาก็จะมาตอกย้ำความรู้สึกลึกๆในใจที่คุณได้ลืมเลือนไปแล้ว และเมื่อสิ่งเหล่านี้ได้ออกมาจากก้นบึ้งในใจของคุณ มันก็ทำให้คุณได้เรียนรู้และเป็นอิสระจากปมปัญหาดังกล่าว คุณได้ก้าวไปข้างหน้า และให้อภัยคนที่พูดเก่ง คนที่พูดมาก โดยมีเขาเป็นตัวแทนของบุคคลที่คุณรู้สึกไม่ชอบทั้งหลาย คุณได้เรียนรู้ที่จะรักและยอมรับ คุณรู้จักที่จะเห็นคุณค่าและเคารพแต่ละบุคคล หรือไม่ คุณก็อาจไม่ชอบคนที่มีความมั่นใจเกินเบอร์ คนที่ดูเชื่อมั่นในตัวเองอย่างสุดขีด และเขาก็เป็นคนแบบนั้น เขามีความมั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกจนน่าหมั่นไส้ ซึ่งปมปัญหานี้อาจเป็นเพราะลึกๆแล้ว คุณเป็นคนที่ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณไม่มีความมั่นใจในตัวเอง คุณเลยรู้สึกว่า คนที่มีความมั่นใจมากล้น เป็นคนที่อาจคิดผิด อาจทำในสิ่งที่ผิด และทำในสิ่งที่ไม่ยั้งคิดก็ได้ คุณอาจคิดในใจลึกๆว่า คนเราที่ดีควรอ่อนน้อมถ่อมตนและไม่โอ้อวด คุณก็เลยไม่ชอบคนที่มั่นใจเกินเบอร์ และเขาก็ได้เข้ามาทำให้คุณเรียนรู้ปมปัญหาในใจของคุณ เขามาทำให้คุณได้เรียนรู้และยอมรับคนอื่นๆในแบบที่เขาเป็นตัวของเขาเอง และเขาก็ทำให้คุณเคารพและเห็นคุณค่าในความแตกต่างของแต่ละบุคคล ว่าคนเราแต่ละคนมีเส้นทางเดินชีวิตเป็นของตัวเอง และเราทุกคนไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหมือนใคร หรือไม่ก็อาจเป็นไปได้ที่เขาจะไม่ชอบคนที่มีผู้ชายชอบมาจีบมากมาย เขาจะไม่ชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์ที่ผู้ชายมาชอบมาพัวพันหลายคน และคุณก็เป็นคนแบบนั้น เป็นคนแบบที่เขาไม่ชอบ เขาอาจจะเคยถูกผู้หญิงที่เจ้าชู้ ผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากมายทรยศหักหลัง เขาก็เลยไม่ชอบคนลักษณะแบบนี้ คุณได้สะท้อนปมปัญหาในจิตใจของเขาออกมา และเขาก็ได้เรียนรู้ว่า คนเราแต่ละคนแตกต่างกัน คุณไม่เหมือนกับคนในอดีตของเขา คุณไม่ใช่คนในอดีตของเขา เขาได้เรียนรู้ที่จะยอมรับความแตกต่างของแต่ละบุคคล เขาได้เรียนรู้ว่า คนแต่ละคนแตกต่างกัน คนแต่ละคนไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน และเขาก็ได้เรียนรู้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบเดียวกับที่คนในอดีตเคยทำไว้กับเขา แม้ว่าคุณจะมีลักษณะคล้ายกับคนคนนั้นก็ตาม และยิ่งกว่านั้น ที่สำคัญเขาได้เรียนรู้ว่า อดีตได้ผ่านมาแล้ว อดีตคือบทเรียนและประสบการณ์ให้เราได้เรียนรู้และเติบโตจากบทเรียนเหล่านั้น อนาคตคือสิ่งที่เราสร้างได้จากการกระทำปัจจุบันของคุณ คุณและเขาอาจจะสะท้อนปมปัญหาภายในใจของกันและกัน ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องใดก็ได้ พวกคุณทั้งคู่จะได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน คุณและเขาจะได้ประคับประคองกันและกัน เพื่อผ่านพ้นปมปัญหาในอดีตที่ฝังลึกในใจ เรียนรู้ความเป็นตัวตนของแต่ละคน เรียนรู้ที่จะรัก และยอมรับและเห็นคุณค่าในกันและกัน เคารพในกันและกัน พวกคุณทั้งคู่จะได้เรียนรู้ที่จะมีความรักอันยิ่งใหญ่ที่ไร้เงื่อนไขให้แก่กันและกัน ทั้งคุณและเขาจะเติบโตมากขึ้นมากขึ้น ความรักของพวกคุณสองคนจะมีพลังอันยิ่งใหญ่ พวกคุณสองคนจะได้เรียนรู้ที่จะมอบรักที่ไม่มีเงื่อนไขให้กันและกัน และให้กับผู้คนทั้งหลายและทุกสรรพสิ่ง พลังความรักแท้ที่ไร้เงื่อนไขจะทำให้ผู้คนทั้งหลายมีความสุขมากขึ้น ช่วยเยียวยาผู้คนที่มีบาดแผลและมีความทุกข์ ช่วยยกระดับพลังงานของโลกใบนี้ให้สูงขึ้น และทำให้พลังงานของโลกใบนี้มีความสมดุลมากยิ่งขึ้น ความรักของคุณสองคนจะเป็นความรักที่ดีที่สุด และประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง การแต่งงานครองคู่ของคุณทั้งคู่นำความสุขความสมบูรณ์มาสู่ผู้คนและโลกใบนี้ตลอดไป เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งดีๆจากช่อง Future You 1111 กดติดตามช่อง Future You 1111 ด้วยนะคะ และเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆและพลังงานบวกๆให้กับคนที่คุณรัก และผู้คนทั่วไป กดไลค์กดแชร์ช่อง Future You 1111 ด้วยนะคะ ช่อง Future You 1111 ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่าน และขอให้เพื่อนๆทุกท่าน มีความสุขสมหวังในทุกสิ่ง และมีความรักที่สุขสมบูรณ์ทุกประการนะคะ